สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับ สามสำรับด้วยกันนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นดวงในเดือน ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เป็นชาววันพฤหัสบดีที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้บังเกิดสำเร็จขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาววันพฤหัสบดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาหมอหยุ่นก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับก้าวไปนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีนะครับและก็ผนวกกับการอ่านไพ่ใต้สำรับอีก สามถึงสี่ ใบนะครับก็เป็นการพยากรณ์ในเรื่องของ การงานธุรกิจของผู้เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนตุลาคมนี้นะครับว่าไพ่จะบอกไปแนวทางใดนะครับที่จะให้ได้รู้ ถึงเส้นทางของการงานธุรกิจที่จะส่งผลถึงในเรื่องของการเงินผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาต่อไป ให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับก็ อัศวินถือดาบนะครับ ก็เป้าหมายชัดเจนนะครับในการที่จะตั้งเป้าสู่ความเติบโตนะครับและก็ สามารถขับเคลื่อนสู่ความเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เรียกว่าเพิ่งจบมาใหม่ๆหรือผู้ที่เพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับที่อาจจะมีไฟแรงนะครับในการที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่ตั้งเอาไว้นั้นอาจจะใจร้อนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับซึ่งบางทีเราใจไปก่อนที่จะการงานธุรกิจจะเดินตามตันกับสถานการณ์ความคิดของเรานั้นอาจจะส่งผลเสียหายได้เช่นกันนะครับถ้าว่ามีความหงุดหงิดปันเล่นหรืออะไรที่มันใจร้อนเกินไปนะครับทุกอย่างก็จะเป็นไปตามสภาวะ แปดเดือนนะครับความเติบโตก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับการพัฒนาในเรื่อง ใส่ใจรายละเอียดต่างๆในหน้าที่รับผิดชอบนะครับใครที่ตำแหน่งประจำต่างๆก็มีการใส่ใจทุ่มเทนะครับด้วยความขยันหมั่นเพียรนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับหรือผล ต่างด้านธุรกิจนะครับก็จะได้มีการใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับมีปรับปรุงศักยภาพต่างๆนะครับนำเทคนิคไอเดียเข้ามาเสริมเพิ่มคุณค่าเพิ่มคุณภาพก็เป็นการขยันเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในเรือนที่สองเกี่ยวกับการดุมพระในเรื่องของทรัพย์สินในภพของกดุมภะทรัพย์สินเงินทองที่จะมีเพิ่มพูนทวีคูณกับความสำเร็จหน้าที่การงานนะครับที่จะมีเข้ามา ให้กับ ผู้ที่เป็นชาววันพฤหัสบดีนะครับ ก็ไปไปต่อมา แต่ก็ยังเจอปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่นะครับเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่วกๆเวียนๆก็มาก้าวไม้เท้านะครับที่อาจจะมาจากปัญหาในสังคมบ้างก็ได้นะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่มาจาก เพื่อนเพื่อนนะครับที่อาจจะนำเรื่องให้มาแก้ไขให้จัดการนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องรับมือนะครับแต่ก็เป็นเส้นทางของการรู้แนวทางด้านในทิศทางที่ดีเพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆนะครับที่ทำให้เรารู้แนวทางในการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีการรักษาสมดุลสองเหรียญนะครับก็ทำให้รื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสภาวะของปัญหาอะไรก็มาก็ตามนะครับแต่ก็เป็นปัญหาที่เราเคยเจอแล้วและก็สามารถรู้แนวทางของการแก้ไขในการรับมือนะครับแล้วก็ทำให้การงานนั้นรื่นไหลเติบโตได้ในทิศทางที่คล่องตัวนะครับไปสู่ความเติบโตมั่งคั่งโดยแห่งแม่นะครับสถานการณ์ของการคิดไตร่ตรองที่อาจจะแตกต่างไปจากมุมเดิมๆนะครับซึ่งบางทีนั้นหลายๆปัญหานะครับซึ่งบางทีบางคนบางท่านนะครับ ที่อาจจะเจอปัญหาเดิมๆแล้วก็แก้ปัญหาไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะครับแก้แล้วก็ยังวกกลับมาใหม่ให้แก้ไขกันอีกเพราะอาจจะเป็นในสภาวะที่ว่ามีการ มองในสภาพเดิมๆหรือแก้ปัญหาในเดิมๆก็อาจจะทำให้ปัญหานั้นไม่ได้จบสิ้นนะครับจึงอาจจะต้องทำให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นใช้แง่คิดในที่แตกต่างออกไปนะครับจากแตกต่างไปจากเดิมหรือว่าแตกต่างไปจากที่ชาวโลกเขามองกันนะครับก็จะบางทีก็จะพบเส้นทางดีๆนะครับในการที่จะทำให้พบกับโอกาสดีๆที่จะไปสู่ของความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับหรืออะไรที่เป็นปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขให้เบ็ดเสร็จ ให้จบสิ้นลงโดยไม่ต้องกลับย้อนมาสร้างให้เป็นปัญหาอีกนะครับก็เรียกว่ามองในมุมแตกต่างที่สดใสก็จะพบเส้นทางดีๆโอกาสดีๆนะครับทีมเวิร์กที่ดีนะครับก็มาเป็นพลังสนับสนุนสามเหรียญนะครับที่จะส่งเสริม การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับผู้ร่วมงานร่วมองค์กรหรือทำงานกันเป็นทีมเป็น กลุ่มนะครับก็เป็นทิศทางที่ได้รับการสนับสนุนนะครับมีเทคนิคไอเดียที่ดีๆร่วมกันมี เป็นทีมเวิร์กที่ส่งเสริมอย่างเหนียวแน่นอย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะครับโอกาสดีๆของการเริ่มต้นที่จะมีเข้ามานะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนขึ้นมาได้รวดเร็วเช่นกันนะครับอาจจะเป็นการเริ่มต้นอะไรที่อาจจะบางทีก็จะเริ่ม ทำธุรกิจร่วมกับคู่รักก็ได้นะครับที่จะมีเข้ามาหรือหุ้นส่วนที่เข้ามาร่วม หุ้นลงทุนนะครับหรือบางทีนะครับพลังจากเพศตรงข้ามที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนสร้างโอกาสอะไรที่ดีๆให้เกิดขึ้นนะครับหรือบางทีนั้นบางคนก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้เพศตรงข้ามยื่นโอกาสดีๆมาอาจจะด้วยพลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความรักนะครับที่บางทีนั้น ท่านอาจจะไปถูกชะตาต้องใจกับใครเข้าแล้วก็ สำหรับโดยเฉพาะคนที่มีการว่างงานก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะครับหรือบางทีใครที่อยากจะทำอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือมีการจักขยับขยายอะไรต่อไปกับความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็เป็นเส้นทางของการได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมาตั้งหุ้นส่วนที่ดีๆนะครับถ้าการเริ่มต้นทำอะไรร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะครับก็เป็นหุ้นส่วนที่ดีที่จะไปสู่ของความเติบโตหรือเพศตรงข้ามนะครับก็เป็นพลังสนับสนุนในการเริ่มต้นอะไรที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นการได้รับพลังเกื้อกูลด้วยมิตรภาพที่ดีๆด้วยเมตตาไมตรีด้วยความเสน่ห์นะครับก็เป็นดีๆที่จะเกิดขึ้นโดยจาริยอดนะครับการทุ่มเทด้วยความพยายามนะครับแม้จะมีอะไรก็มาส่งผลให้เกิดในเรื่องของความไปสู่ทิศทางของอะไรที่มันเป็นปัญหาก็ตามนะครับก็จะได้รับการทุ่มเทด้วยการใส่ใจนะครับด้วยหัวใจนักรบก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆของการงานธุรกิจนั้นได้มีเรียกว่ามีความแข็งแรงแข็งแกร่งเกิดขึ้นหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับจากวันพฤหัสบดีนะครับโอกาสเดินทางไปถึงต่างประเทศนะครับอาจจะไปเคลียร์ไปจัดการในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขต้องรับมือต้องจัดการอาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นเร่งด่วนก็ได้ที่ต้องเดินทางในต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือใน ต่างประเทศนะครับที่จะเกิดขึ้นเข้ามาให้กับชาววันพฤหัสบดีต้องเดินทางนะครับที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่เก้านะครับ เด็กถือถ้วยนะครับอะไรที่เข้ามาเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่ดีกว่าเดิมที่เข้ามาเติมเต็มนะครับบางทีคนว่างงานอยู่นะครับที่มีโอกาสดีๆนะครับที่มีเข้ามาบางทีก็เป็นสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงจะมีเข้ามากับสิ่งที่จะเจริญเติบโตมากกว่าเดิมนะครับหรือใครที่บางทีไม่คาดคิดว่าจะได้รับการพิจารณาในการเลื่อนระดับเงินเดือนเติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่ได้มีของการโอกาสเริ่มต้นอะไรที่ไปสู่ของความรุ่งเรืองเข้ามานะครับรุ่งเรืองมากกว่าเดิมหรือเป็นเส้นทางที่อย่างที่กล่าวมานะครับบางทีอะไรที่เป็นปัญหานะครับที่เป็นปัญหาวกวกเวียนเวียนอยู่ให้ต้องเจอที่ชาววันพฤหัสบดีเจอแล้วบางทีแก้แล้วก็ยังกลับมาใหม่นะครับก็ทำให้ได้ มองในมุมที่แตกต่างออกไปนะครับด้วยความแจ่มใสก็พบเส้นทางดีๆนะครับอาจจะเป็นเส้นทางที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับเป็นเส้นทางเซอร์ไพรส์ที่อาจจะพบเจอเรียกว่าในความเหมือนที่มีความแตกต่างเข้ามานะครับก็ทำให้ท่านแก้ปัญหาอะไรที่ได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วได้เช่นกันแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่ได้รับการแก้ไขจบสิ้นลงไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีหรือบางสถานการณ์ ที่บางทีชาววันพฤหัสบดีในเรื่องของอารมณ์นะครับที่อาจจะมีการหงุดหงิดงุนดันปันเล่นอะไรเป็นตัวปัญหา ที่ทำให้เกิดขึ้นในเรื่องของการผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างหรือในเรื่องของการทำให้ส่งผลถึงการกระทบกระเทือนเป็นปัญหาในการงานธุรกิจของท่านนะครับท่านจะมีความสดใสแจ่มใสมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มีการพัฒนาไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับก็จะมองโลกในแง่ที่สดใสนะครับที่ดีกว่าเดิมแล้วก็เข้าใจอะไรในทิศทางที่ ง่ายๆแล้วก็เข้าใจในทิศทางที่มองโลกในแง่บวกก็ทำให้โอกาสของการเติบโตกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่หนึ่งดาบขึ้นมาในป้ายใต้สำรับใบแรกนะครับก็เพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆได้จบสิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เข้ามาเดิมๆหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่อาจจะมีปัญหานะครับแล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าคลี่คลายปัญหานั้นได้ยุติจบสิ้นลงนะครับด้วยการทุ่มเทด้วยความพยายามนะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันไม่ให้อะไรที่เป็นปัญหาวกวกเวียนเวียนเข้ามาอีกนะครับก็ทำให้ได้รับการปกป้องในทิศทางที่ดีก็เป็นเส้นทางของ สู่ความเติบโตอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปนะครับซึ่งจะนำมาซึ่งความโชคลาภกับความเติบโตของหน้าที่การงานที่รุ่งเรืองที่ท่านทุ่มเทดูแลเอาใจใส่นะครับที่จะส่งผลประโยชน์ผลได้ได้ได้รับทางการเงินเข้ามาสู่ความเติมเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเดิมๆที่มีปัญหาได้รับการแก้ไขหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับการทำงานร่วมงานกับผู้อื่นมีทีมเวิร์กที่ดีนะครับมีมิตรภาพที่ดีต้อยตีต้อยอาศัยนะครับคุยกันในทิศทางที่รู้เรื่องเข้าใจนะครับก็ทำให้ สถานการณ์ต่างๆนั้นเติบโตอย่างมั่นคงแข็งแรงและก็เดินหน้านะครับแต่ระมัดระวังด้วยเพียงเท่านั้นนะครับในเรื่องของความเป็นเดอะฟูที่ขึ้นมาในเรือนของวินาศนะครับบางทีนั้น ในพลังของความสดใสนะครับความ ร่าเริงเบิกบาน ด้วยความสุขบางทีก็จะมีบางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เราเผลอเรอได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับพยายามจะมาเตือนในเรือนของวินาศนะครับก็จะส่งผลเสียหายได้เช่นกันกับการที่บางทีเราเพลิดเพลินจนเกินไปแล้วก็จะมีการหลงลืมนะครับหรือเผลอเรออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นต้องรู้อยู่ในทุกขณะ ทุกเวลานะครับในทุกการดำเนินการงานธุรกิจของท่านแม้จะมีความสดใสเบิกบานอารมณ์ดีเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะเผลอเรอไม่ควรที่จะประมาทใดๆนะครับก็ระมัดระวังรู้อยู่ทุกขณะนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับมีความเป็นเสถียรกับความสำเร็จความมั่นคงนะครับในบทสรุปสี่ไม้เท้านะครับที่ เกิดขึ้นจากการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับรักษาสมดุลความคล่องตัวต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับมองโลกในแง่บวกในแง่สดใสมองในแง่แตกต่างนะครับแล้วก็การเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าทุ่มเทด้วยพลังหัวใจนักสู้ใจนักรบนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กอาทีมเวิร์กนะครับที่ดีที่เป็นการทำงานร่วมกันด้วยความทุ่มเทนะครับก็ให้เป็นพลังของความเติบโตให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับที่จะสร้างรายได้ได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาววันพฤหัสบดีนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับการเงินเป็นไปในลักษณะใดไปมีอะไรที่ให้มีการต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการเงินมีหรือเปล่านะครับ และเป็นเส้นทางทางการเงินแบบไหนหนึ่งดาบนะครับก็การ เงินที่จะมีรับการดูแลใจใส่ในทิศทางที่ดีนะครับที่เงินรายได้รายรับมาอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ๆนะครับพอไป ในการงานหนึ่งดาบก็ขึ้นมานะครับคนที่ ว่างงานอยู่นะครับก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสนะครับของการที่จะได้มีงานทำมีอาชีพขึ้นมานะครับเป็นการที่จะมีรายได้รายรับต่อไปนะครับที่ออกจากสภาวะปัญหาที่ไม่มีเงินเข้ามาไม่มีรายได้เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเส้นทางของการมีอาชีพแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามาต่อไปนะครับหรือเป็นเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาหรือใครที่อาจจะมีการขยับขยายธุรกิจอะไรหรือเริ่มต้นธุรกิจอะไรนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามากับความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็การใช้จ่ายก็มีการ วางระบบระเบียบที่รัดกุมนะครับหนึ่งดาบการใช้จ่ายที่ได้รับการควบคุมไม่มีความปลอดภัยในทิศทาง ที่ดีนะครับไปต่อมาชัสติกนะครับเงินเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับหรือเงินที่มาจากการไกล่เกลี่ยในเรื่องของความถูกต้องยุติธรรมอะไร เข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นเงินที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุล แต่ก็โอกาสหนึ่งเหรียญนะครับของโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญของการงานนะครับที่อย่างที่กล่าวมานะครับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือการ เปิดกิจกรรมกิจการอะไรธุรกิจของที่เป็นโครงการหรือได้รับโครงการอะไรใหญ่ๆเข้ามานะครับที่อาจจะมีการลงนามตามกฎหมายขึ้นมาด้วยสำหรับบางท่านนะครับในเรื่องของการทำสัญญากับโครงการ สำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับที่เข้ามานะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีที่จะได้ผล รายได้รายรับผลกำไร ในทิศทางที่รุ่งเรืองหรือบางท่านก็จะมีในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาได้ด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าโอกาสที่ไพ่ หนึ่งเหรียญขึ้นมาควบคู่กับชัสติกนะครับความเหมาะสมความคู่ควรนั้นในเรื่องของเกี่ยวกับโชคลาภลอยนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มได้นะครับโดย จากการที่มันสังเกตนะครับกับการเปิดไพ่ที่ได้ชัสติกและก็หนึ่งเหรียญนะครับซึ่ง จะสิทธิ์บ่งบอกถึงความถูกต้องความยุติธรรมความคู่ควรนะครับที่ท่านจะได้รับกลับมากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้ด้วยโชคลาภลอยนะครับก็เป็นดวงที่เข้ามาเติมเต็มหรือในเรื่องของโครงการงานที่ เข้ามากับผลประโยชน์ผลทางการเงินมากมายนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับอาจจะมีการใช้จ่ายที่ทำให้เป็นพิษทางการเงินนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บท่านก็จะระมัดระวัง มากยิ่งขึ้นอย่างที่กล่าวมันป้ายใบแรกขึ้นมานะครับก็จะมีการควบคุมการใช้จ่ายเงินที่อะไรที่ส่งผลให้มีการกระทบต่อ ความบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีการดูแลใส่ใจให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นสามเหรียญนะครับ ก็ ทิศทางการเงิน ถ้าหากว่าใครที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับก็จะมีการคุยกันในการสร้างอนาคตที่มีให้เกิดความมั่นคงทางการเงินอย่างเหนียวแน่นนะครับเพื่อกำจัดอะไรที่เป็นรายจ่ายที่ทำให้เป็นปัญหาทางการเงินนะครับก็จะได้รับการดูแลหรือใครทำการค้าการขายเชิงธุรกิจนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับการเจรจาในหน้าอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะทำให้ได้รับผลตอบสนองกับการที่จะมีรายได้ได้รับเข้ามาในเรื่องผลเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของ เงินโบนัสเงินค่าคอมมิชชั่นอะไรก็ตามแต่หรือการค้าการขายที่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าลูกขายเข้ามาอุ่น อุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับหรือการให้บริการใดๆนะครับที่มาใช้บริการมากขึ้นซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะทำให้ท่านนั้นไม่ได้รับเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับแต่ต่อไปนี้นะครับการค้าการขายการให้บริการใดๆที่มาใช้บริการมากยิ่งขึ้นก็สู่ทิศทางของการเงินที่จะเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ของการเงินที่อาจจะทำให้ท่านสุ่มเสี่ยง เสียเงินเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันต้องระมัดระวังนะครับที่คำนึงถึงความปลอดภัย ให้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ ถึงอาจจะมีสถานการณ์อะไรก็มานะครับอาจจะด้วยคำพูดสวยหรูคำพูดที่มาหว่านล้อม ที่ดูแล้วน่าฟังนะครับที่อาจจะส่งผลในเรื่องของทำให้เสียหายนะครับเพราะอย่างไรก็ตามให้ท่านคำนึงอยู่เสมอว่าภาระของท่านนั้นมีมากมายนะครับที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะครับการที่จะไปสุ่มเสี่ยงอะไรนั้นก็ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบนะครับให้มองทิศทางการเงินอย่างมีคุณค่านะครับเจ็ดเหรียญนะครับอย่างไรก็ตามการเงินที่เข้ามาด้วยความมั่นคงการทุ่มเทการขยันหมั่นเพียรและก็อะไรที่กำลังจะเกิดผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเส้นทางทางเก่าๆนะครับที่จะมีเข้ามาได้ด้วยหรือในเรื่องของเงินที่ถูกหยิบยืมไปนะครับที่เคยเสียความรู้สึกมาแล้ว ซึ่งบางทีอาจจะมีผู้นำเงินนั้นมาส่งคืนได้เช่นกันนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการเสียความรู้สึกที่ถูกหยิบยืมไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือไม่นะครับก็มีโอกาสนะครับมีอาจจะลูกหนี้นะครับนำเงินนั้นมาส่งคืนอาจจะเป็นดอกเบี้ยก่อนก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะตั้งต้นตั้งดอกนะครับที่นำมายื่นให้หรือไม่ก็อาจจะคืนต้นก็มาทั้งหมดก็เป็นโอกาสดีๆที่รอคอยมานานพอสมควรนะครับที่จะได้รับกลับคืนมากับเงินที่ ถูกหยิบยืมไปก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพฤหัสบดีได้เช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการใช้การจ่ายที่เคยเป็นปัญหาให้ทำเสียความรู้สึกนะครับก็จะได้รับการควบคุมดูแลในทิศทางที่ดีให้เกิดความเหมาะสมไม่เกิดความสมดุลในการใช้การจ่ายนะครับที่มีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับทำให้มีความปลอดภัยทางการเงินมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วก็โอกาสของการมีโชคมีลาภการดวงพุกๆก็มานะครับเงินก้อนโตๆในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็อาจจะเป็นงานที่สร้างผลกำไรมากมายโครงการใหญ่ๆนะครับก็เป็นเส้นทาง ความเติบโตทางการเงินของชาว วัน พฤหัสบดีนะครับเพียงแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ สุ่มเสี่ยงกับการเสียเงินอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอะไรก็ตามนะครับไม่ควรที่จะคิดตัดสินใจเพียงลำพังนะครับแต่ว่ามี คู่ชีวิตอยู่หรือมีคนคบอยู่ที่ไว้ใจได้หรือใครก็ตามนะครับที่เป็นที่ปรึกษาได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็ควรจะปรึกษาก่อนในการที่จะตัดสินใจออกมานะครับเพราะบางทีก็จะให้คำแนะนำ ในการที่จะตัดสินใจอะไรได้ในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นรักษาการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยนะครับดีกว่าคิดเพียงลำพังแล้วก็ตัดสินใจอะไรออกไปนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับจากวันพฤหัสบดีความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่ใบแรกนะครับความรักที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอัศวินถือเหรียญนะครับคนที่มีชีวิตคู่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับหรือคบกันอยู่นะครับที่เคยดูแลด้วยการใส่ใจอย่างมีคุณค่าอย่างไรก็ได้รับการดูแลอย่างใส่ใจแบบนั้นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับ ก็ไพ่ใบต่อมานะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรนะครับกับการดูแลใจใส่ให้ไปกับที่ได้รับมากับการดูแลนะครับบางสถานการณ์ของคนที่คบอยู่หรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับอาจจะมีสถานการณ์ต่างกฎหมายก็มาเกี่ยวข้องได้ด้วยในเดือนตุลาคมนี้นะครับถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่มีการแต่งงานกันแล้วหรือไม่ได้แต่งงานก็ตามนะครับที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมอยู่กันแล้วแต่ยังไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับก็จะมีการเรียกว่าเติมเต็มพลังแห่งคุณค่าให้กันนะครับด้วยการ จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นที่จะสร้างความมั่นคงเหนียวแน่นให้เกิดขึ้นมากกว่าเดิมที่จะเกิดขึ้นคนที่คบกันอยู่ก็จะมีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนในการที่แม้จะไม่มีการแต่งงานก็ตามนะครับโดยพลังแห่งความรักนะครับก็มีการ จับไม้จับมือตัดสินใจร่วมกันนะครับไปจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับเดี๋ยวที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่แต่ยังไม่มีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับก็จะ ร่วมแรงร่วมใจจูงไม้จูงมือกันไปลงนามทำสัญญาตามกฎหมายนะครับในสัญญาแห่งความรักก็คือการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นนะครับส่วนคนโสดนะครับที่มีความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีก็ถ้ายังไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆไปก็เป็นการดีนะครับอย่างมีคุณค่ารักตัวเองนะครับมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับก็ไม่ควรไปสุ่มเสี่ยงถ้าว่ายังไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆต่อไปก็จะมีความสุขนะครับจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงในรักที่จะมีปัญหานะครับเพราะบางทีอาจจะมีรักที่เข้ามาเป็นปัญหาได้เช่นกันอาจจะมีใครเข้ามาเสนอในเรื่องของความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันโดยที่ท่านนั้นไม่ได้ปรารถนานะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่จะเป็นรัก ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นรักปัญหาในภายหลังที่มีปัญหาขึ้นมารักตัวเลือกบ้างอะไรบ้างรักในเกมอะไรของท่านนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นของผู้ที่มาสร้างความผูกพันเพราะฉะนั้นถ้าสุ่มเสี่ยงนะครับก็ให้ตัดจบ นะครับอย่าไปสานต่อความรักความสัมพันธ์ก็อยู่แบบโสดๆนะครับเพราะบางทีนั้นจะทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางของการเป็นน้อยหรือไปรักที่คลุมเครือรักที่อะไรที่มันแอบแฝงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ดูแลดีๆนะครับที่จะทำให้ความรักไม่เป็นพิษนะครับก็ ตัดจบได้ตัดจบนะครับกับการที่จะเริ่มต้นอะไรก็ตามถ้าหากว่ายังไม่พึงปรารถนาในช่วงนี้นะครับกับความรักที่จะให้เกิดขึ้นนะครับก็อยู่แบบโสดๆมีความสุขก็ปลอดภัยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหานะครับก็ถ้าว่าปรารถนาในเรื่องของความมีความรักนะครับของคนโสดก็มีโอกาสรักดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะโอกาสของการพบรักที่ดีๆนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับพบกันเจอกันคุยกันด้วยความรู้สึกอาจจะมาเส้นสายการงานนะครับหรืออะไรก็ตามที่ดึง ชักพามาให้ได้พบได้เจอนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับให้แตกใบสู่การผลิดอกออกผลในความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลด้วยมีคุณค่าต่อกันนะครับก็ทำให้เป็นรักที่ ดีๆเกิดขึ้นเช่นกันที่จะมีเข้ามาไปสู่เส้นทางของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นของคนโสด บางท่านเช่นกันนะครับที่ความรักจะเกิดขึ้นเป็นรักดีๆนะครับก็มีทั้งที่ซ่องสุ่มเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังนะครับกับรักที่สุ่มเสี่ยงที่เป็นพิษในความสัมพันธ์นะครับถ้าใครที่รักแบบความเป็นโสดอยู่นะครับก็อยู่แบบโสดในเดือนตุลาคมนี้ต่อไปก็จะเป็นการดีนะครับ ส่วนคนที่ปรารถนาความรักนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะมีรักเข้ามาให้เริ่มต้นสู่ความเติบโตต่อไปเช่นกันนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักในเดือนตุลาคมนี้ของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ